ได้เก่า
อันนี้คือ
<laughs>
ขนมเส้น อันนี้จะหมดแล้วครับป้า
หมดแล้วกะ มาจ้ากำเดียวไม่มีเหลือเนี่ย
ผมไม่ได้มาประมาณสัก 2 ปีเนาะ
2 ปี
ป้าจำผมได้เนาะ
ได้เหรอ
อุ้ยเชื่อ
เรื่องนี้ก็จำได้ป้า
อันนี้คือพิเศษ อันนี้พิเศษแล้วเนาะ โอ้โห นี่คนเลยครับ อย่างจั๊บนะฮะ เอาอันนี้ใส่น้อยหนึ่งครับ หมูนี่ใส่น้อยหนึ่ง
อันนี้เอา
เอาก่ะ ใส่ผักนะบ่เอา ใส่อี้ปอ นี่
เส้นปอแล้วกะ
ปอละป้า
ปอจะแถม
ปอจะแถมแบบละ
ได้ป้ากั๋นเมินแล้ว
ไม่ได้ป้ากั๋น มะนาว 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 ลูกบ่าวก็เป๋นบ่าวแล้ว อยู่ได้เมียละ
โอ้
อู้เล่นบ่ได้
คนนั้นกะ
ลูกบ่าว 10 ขวบ 11 ขวบ แล้วก็ 7 ขวบคนนึ่ง
อันลูกบ่าวมันน้อย
แม่น
เนี่ย แม่กะลูกบ่าวก็น้อย
โอ้ ไปจะหนักเหรอ
แม่พิเศษนี่สั่งพิเศษเหรอ เราสั่งพิเศษตลอด ท่านสามารถสนับสนุนช่องของเราได้ด้วยการกดปุ่มขอบคุณด้านล่างคลิป เพื่อเป็นการเลี้ยงกาแฟผมสักแก้วนะครับ แล้วตอนนี้ก็ได้เวลาเที่ยงปลายแล้วนะครับ เดี๋ยวผมต้องไปหาอะไรกินสักหน่อยนะครับ ตอนนี้ผมคิดถึงขนมจีนนะครับ หรือว่าขนมเส้นนะครับ ที่บ้านเหมืองลึกนะครับ มีขนมเส้นอยู่เจ้าหนึ่งที่อร่อยนะครับ ผมกำลังจะขี่รถออกจากโรงเรียนปลูกผมนะครับ เพื่อที่จะไปเสาะหาขนมเส้นร้านแม่เครือวัน แม่ลาวัลย์ แม่ลาวัลย์ ขนมเส้นร้านแม่ลาวัลย์นะครับ จะดูว่าอร่อยเหมือนเดิมหรือเปล่านะครับ ไม่รู้ว่าเจ้าของร้านจะจำผมได้หรือเปล่านะครับ เพราะว่าไม่ได้มานานแล้วนะครับ ตอนนี้ผมก็มาเปลี่ยนรถที่บ้านพ่อตาผมเรียบร้อยแล้วฮะ เพราะว่ารถคันนั้นนี่คอมันคลอนนะครับ จะเดินทางไปบ้านเหมืองลึก เดี๋ยวเราเลี้ยวขวานี่เลย ขนมเส้นแม่ละวัน ขี่ไปตามถนน ขี่เลียบริมน้ำไปนะครับ บ้านเหมืองลึก ขนมเส้นที่ไม่ได้มาเนิ่นนานหลายปีนี่นะ เรามาดูว่าเป็นไงบ้าง ร้านขนมเส้นแม่เครือวัน ไม่ได้มาจักเมินนะครับ เปิด ก็ตามหาขนมเส้นในตำนานนะครับ ที่ไม่ได้กินมาประมาณ 2 ปีนะครับ เจอแล้วฮะนี่ ขนมเส้นแม่ลาวัลย์ หน้ากาดเหมืองลึกเด้อ มาละ ยอก เดี๋ยวนี้ราคาเดิมหมดเนี่ย ขึ้นราคาแล้วกันเนี่ย นี่กี่บาท
35
35
5 บาท
ขึ้นมา 5 บาท โอ้ แต่ก่อนอยู่ได้ใดเนาะ โคตรนักเลยใช่ไหม <laughs> ขึ้นมา 5 บาทนี่บ่นักแล้ว อ๋อ คือว่าบ่แปงแล้ว ในเมืองมัน 30-40 บ่ได้ บ่ได้นี่ 30 แล้วนะ ร้านนี้นักนะเนี่ย นักขนาดอะ จัมโบ้เลยนะ จัมโบ้เลย
ขายไก่ขึ้นไก่ลง
เนาะ
ของข้างบ้านเขาเอ้ย ซื้อ 10 บาท
เนาะ บ้านเฮามันเบี้ยน้อยหอยน้อยเนาะ คนบ้านนอกอะ ผมชอบต้องใส่นี่ครับ นี่ น้ำปลาแต๊นี่ครับ เนี่ย มันจะจ๊าบเลยเนี่ย <laughs> น้ำปลาไส้ตันมันก็ถูกไง มันบ่ลำอะ มันลำแล้วเนี่ย
เขาขาย ลูกละ 60 บาทนั่นน่ะ
มันไปสู้ที่พะโล้ได้เลย มันหอมอยู่แล้ว
เนาะ ครับ หอมนะ
ไอ้อย่างพิเศษ 70 นี่อย่างเนี้ย ข้าวซอย เป็นไง
ของน้อง ถ้วยใหญ่
ข้าวซอยเนื้อไหมอ่ะ
ข้าวซอยไก่
ข้าวซอยไก่ละ อ๋อ ดีแล้ว ตี้เฮาอู้กั๋นตอนนั้นน่ะเนาะ ตี้เฮาอู้กั๋นตอนนั้นว่ามันเนื้อมันขายบ้านนอกขายได้
มันก็ขายบ้านนอก เขาบ่กินนะ เขาบ่กินนะ น้อยคนจะมาทานเนื้อนะ
เอาไปฝากลูกพี่ผมอันหนึ่ง
เนี่ย
ขนมเส้นแยก ฝาก ใส่ผักด้วยนะรอบเนี้ย เพราะว่าไอ้ล่ามันกิน ไอ้ล่าเอาไปฝาก ซื้อไปฝากไอ้ล่า เออ แยกเลยปะ ผมไปฝากของ พิเศษ พิเศษ เอาของหวานตวยครับ ของหวานอะ ครับ ของหวานถ้วยหนึ่งครับ จะว่าไปนี่นะ ป้าก็ถือว่าเก่งเหมือนกั๋นเนอะ อยู่ได้ยาวขนาดนี้นะ เพราะว่ามันล้มหายต๋ายจากกั๋นไปนักแล้ว ร้านก๊าอย่างเงี้ย ใช่ มันบ่ใจ้ว่า ซ้ำร้านตี้เปิดอยู่ต๋ามหมู่บ้านนอกเนี่ย มันซ้ำยากขนาดอะ แม่น เจ้าอื่นมันปอเจ๊งไปหมดแล้วนะฮะ ผมปอกัดแล้วครับเนี่ย เพราะถ้าเจ้าก็ต๋ายเลยกะเนาะ แล้วก็วิจัย วินัยในการใช้จ่ายแหม ถ้าเป๋นคนกิ๋นง่ายใจ๋อวยก็กำเดียวนะ มันไปได้อย่าง เนี่ยของตี้มันบูดมันเน่านี่นะ บ่ใจ้ว่าง่ายๆ นะครับ ยากเนอะ ขออนุญาตกินแค่นี้พอนะ เพราะผมไม่ไหวแล้ว มันนักเกิน แม่นเหรอ จัดไปกับป้านะ ได้มาแล้วฮะ หนึ่งอัน ฝากหัวหน้างานผมนะฮะ ไป ขนมเส้น อันนั้นมีน้ำยัง
แต่เป๋นน้ำยา
อ๋อ น้ำยา น้ำเงี้ยว ข้าวซอย ข้าวซอยหมดละ เหลือใส่ มันจะย่อยตีนย่อยมือหน่อยนะครับ นี่เป็นพริกแห้ง วางเลยครับน้อง โอเค เอ้ย เยี่ยม หนึ่งชุด อ่ะ แล้วก็เก็บตังค์นะครับ เดี๋ยวผมจะจ่ายตังค์ก่อนเลยนะครับ นี่ ขนมเส้นสองอัน แล้วก็อันนี้อันหนึ่ง เท่าไหร่ 85 บาท โอ้โห เยี่ยมยอด
60 70 อะ 15
15
เก่ง อ๋อ ทำตั้งไง เนี่ย บ้านเฮานะ มาขาย 30 40 ได้เท่า เขาไปขายโรงงานเขา เขาไปขายก๋วยเตี๋ยวโอท็อปก็ 40
ฝากไว้นะ นี่คุณป้าลาวัลย์นะฮะ คือดั้งเดิม คือดั้งเดิมเลย ผมกินจนผมเปลี่ยนอาชีพใหม่ไปสองรอบแล้ว อีป้ายังอยู่อยู่ ชิบหาย <laughs> อีป้ายังอยู่อยู่ เออ โอเค โอเค ไว้ไปมาแอ่วมานี่ครับ อยู่ตรงไหนป้าว่า บอกกำ ร้านป้าอยู่ไหน ตรงไหน
อยู่เหมืองลึกอะ
ฮะ เหมืองลึก
เหมืองลึก
บ้านเหมืองลึก ใต้ตลาดนะครับ มาเต๊อะ เออ หน้ากาดนั่นน่ะ เดี๋ยวเขาตึงฮู้ ถามเต๊อะเนาะ
กาดไปหน้าแต่แรกมันมีนะ
เออ นะ ข้างกาดอะไรปะน่ะ เออ มาเต๊อะ เจอผมเต๊อะ มันตึงลำ นี่ผมว่า เฮ้ย ป้าจะยั้งอะไรยัง ว่าบ่ยั้ง เฮ้ย เข้าท่า เฮ้ย
ยั้ง
เออ
ผมยั้งกันหมดเลยนะ เหลือป้าคนเดียว
ถ้าเป๋นก็ผ่านสงครามโลกมาหลายอันแล้วเนาะป้าเนาะ โอ้ โอเคฮะ อ่ะ สุดยอด อ่ะ ตอนนี้ผมก็กินขนมเส้นเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็เรียบร้อย มีมาฝากพี่ล่าด้วยนะฮะ เรียบร้อย รู้สึกว่าขนมเส้นจะทำให้ผมง่วงนอนละ หมู ถ้าเหยียบหมูตัวนี้ใส่ขี้คร้าน ผมไม่ได้ไหน ผมให้รับขนาดเลยในขี่รถมาตัวนี้ให้รับตัว ไป ทำงานต่อฮะ เข้าตอนบ่ายละ